สดสดจาก ไร่ มันม่วง กลับจากวัดมา
มันแน่
บ่ บ่หอนเฮียน เจอมั่นแค่เข้าบ้าน ที่รถน้ำกลน
มัน
กะโหลกแกมั่น มั่นแก้วที่น้ำมามาสื่อมั่นกับพี่น้องขากลับจากวัดมามาพอมั่น อยู่บ้านน้องโน่
นำมันมา
น้ำมันมา น้ำมันมา พูน น้ำมันมากองนี่กับมัน สีขาว ก็มี
สีขาวก็มีสีแหลกก็มีสีเหลืองก็มี
สีแหลกก็มี มีสุสีเรียกเอาบะนี้ อยากได้สีใดเรียกเอา
โลละยี่สิบบาท โลละสองร้อย
มั่นแก้ว
ขันปูจะหัวปีมันขึ้น หลายๆมามันจังลง
เดี๋ยว
อันนี้เฮาอัน เฮาปูหัวปี เดี๋ยวนี้ว่าท่านมีผู้คู่
อ๋อ มันแก้ว สดสดจากสวน ฮัลโหลลอย เอาฮัลโหลอืม โลละยี่สิบบาทหาโล มันย่าวสวยรวยมันจะแซ่บดีเนาะ
แม่นเป็นตะหวานค่ะ
หวานหวานมันเกี่ยวบ้านหวาน
ช่วยด้วย
มันตะหวาน
คนละบ้านนั่นเอานาพวกแรกได้
บ้านน้องโน่ได้นี่
ตำบลน้อง
เขาหอดบ้านน้องโน่เหรอเด้
น้องโน่เหรอสิลูก
แมน
ตอนนี้ทางบ้านเหรอตัว
แมนหอดบ้านน้องโน่แล้ว บ้านน้องโนแล้วนี่คือมันญี่ปุ่นแมันบ่ เด้
เลย เลยหาโลกไป
มันญี่ปุ่นซอยมันญี่ปุ่นแมันบ่อันนี้มันแก้ว เอาคือเรียกเอาแตะหัวอันอาจะไอ้แกะดิเถอะ
มาของน้อยนะ
โอ้มาของน้อย
มาของน้อยมันจังได้หวานหวาน
ของน้อยมันจังหวานติของน้อยๆหนึ่งมากินได้ไหมเด้อ
แม่น ของน้อยก็แซ่บนะคะ
ของน้อยก็แซ่บนะคะเพิ่นว่า
เป็นตับแซ่บกินสักก่อน
ของแถมไปให้คนเนี่ยคุณยาย มันเหี่ยว
เอานี่ล่ะน้องมา
มันแก้วออกจากวัดมาก็ตามมันมา ตามมันมาซื้อมันมันเจียวสีขาวสีม่วง
ฟ้าจุดลงเปียด
ในลง YouTube จ้า จากช่องนคราชแบรนด์ Official นะคะพอดีออกจากวัดมาเฮากลับมา พ่อคุณนาคุณป่าคุณขี่รถแกมันมาแตะสวน น้ำมันมาเลยค่ะ โลละยี่สิบบาท เอาไปล่างดีๆล่างดีๆแล้วก็หนึ่งกินแซ่บๆ
ข้าวหนึ่งได้หลาย
ออกให้มันเหี่ยวจะสองสามมือเพิ่นว่ามันจึงหนึ่งพะนะ เอาไปสร้างเบื้องตัว มันแก้วตามมันมา แซ่บๆด้วยพี่น้องค่ะ
งวดนี้มันแน่
งวดนี้มันแน่ งวดนี้มันแน่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดมันแน่ มันแน่มึงแน่เหรอ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ตามมันมานะคะ เอาไปทำเอาไปเฮ็ดจังไดกินจ้า
เป็นหนึ่งจ้า
หนึ่งใส่อย่างแน่ใส่ผงชูรสบ่
ใส่น้ำตาลน้อยๆ
ใส่น้ำตาลหม่องใด
ใส่เลย
ใส่ย่ามมันสิสุกแล้วหรือว่าใส่ย่ามใด
ใส่ตอนหนึ่ง
ใส่น้ำตาลตอนหนึ่ง
โรยโรยโรยตอนมันสิสุกก็โรยโรยโรย
อ๋
มันสิซุ่มเข้าไปน้ำกัน
อ อ๋อมันแก้วมันสิซุ่มเข้าไปน้ำกัน ออกจากวัดมาจ้าพี่น้องค่ะ ก็ได้มาพ้อมันแก้ว เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะคนผู้ดีเพิ่นเลยเลือกเอาแต่อันผู้ดีๆเนาะเพิ่นน่ะ
งามๆเนาะเสรวยไหม
อืม เพิ่นน่ะ เก็บจักคนจ้านี่
อันนี้เก็บกับยายเขายายเขานั่งนั่นเก็บซอยนั่น
ว่าไปกู้ไปกู้มันแหมไปกู้จักคนนี่
แม่นี่ก็ขั้นพ่อมันบ่นี่
แซ่บคัก เว้าแล้วก็อยากกิน ยังฮอดมีบ่นี่ เพิ่นอยากเนาะตามมันมาเนาะ
อ่า
ของเฮาได้อัน
เอาแถมเลยแม่คุณแม่ดิแถมให้เลยเจ้าค่ะ
อ่ะ คือแถมหน่อยแท้ ยายกลับก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ